เพลงอะไรครับ บางละจัน ไหนแล้วมันต้องมีท่าด้วย กำลังลีดกำลังลีด เจ็บนิ้วไหมเจ็บนิ้วไหม เล่นกีตาร์เจ็บนิ้วไหม
งงง งง ไม่รู้สิ เรียนรู้หา
เพลงสุ่มสุ่ม
ไม่เหมือนกันไม่รู้
สุ่ม ลักษณะ
พี่ลองทำท่าเท่ๆดิ
แต่พระขาวมานุ่งไหม